สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับพี่ปืนนะครับ Big Gun Funny Channel ครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะมากราบไหว้ขอพรกันที่วัดปิปผลิวนารามนะฮะอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งวัดนี้นี่มีความเชื่อเรื่องเล่ากันมาว่าบริเวณข้างล่างเนี่ยเป็นวังบาดาลของพญานาคด้วยนะครับสำหรับวัดนี้นะฮะอยู่บนยอดเขาสุนทรีบรรพตนะฮะขับขึ้นมาเป็นยอดเขาเลยแหละนะครับเพื่อนๆและมีความร่มรื่นมากๆนี่เพื่อนๆดูรอบๆผมนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปกราบขอพรกันนะครับมีหลายจุดเลยแล้วเราไปติดตามพร้อมๆกันนะครับ ทางเข้าวัดนะครับ มีพระเวสท้าวเวสสุวรรณนะฮะยืนอยู่ ทางอาจจะต้องขึ้นเขาให้เกียร์ต่ำสักหน่อยนะครับผม ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่วัดปิปผลิวนารามแล้วนะครับ และบริเวณข้างหลังผมนี่นะฮะก็คือหลวงพ่อรู้ธรรมซึ่งเป็นปางปฐมเทศนานะฮะซึ่งบริเวณฐานของท่านเนี่ยได้ด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็น 12 นักษัตรเลย เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยมาที่นี่นะครับก่อนจะขึ้นไปบนเขานะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมากราบขอพรท่านก่อนนะครับโดยที่มาแนะนำตัวนะครับบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วเรามาจากไหนนะครับแล้วพรนั้นจะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับสำหรับเคล็ดลับการไหว้หลวงพ่อรู้ธรรมนี่นะครับให้เราจุดธูป5ดอกนะครับก็คือพระรัตนตรัย3ดอกนะครับแล้วก็เป็นของบิดามารดาของครูบาอาจารย์นะครับรวมทั้งสิ้น5ดอกแล้วเราขอพรในจะสำลิดผลอย่างมากเลยครับเดี๋ยวเราไปกราบพระพร้อมๆกันเลยนะฮะ เพื่อนๆครับ นี่ผมตอนนี้อยู่ในห้องที่จะไปกราบสรีระของ หลวงปู่กัสสปะมุนีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปขอพรพร้อมๆกับผมเลยนะฮะ ไปแบบเบาๆนะฮะ <laughs> นี้นะครับผมก็อยู่ตรงสรีระสังขารของหลวงปู่กัสสปมุนีแล้วนะครับ รู้สึกเพื่อนๆครับบอกได้เลยว่ารู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังเลยแหละฮะเข้ามาเนี่ยขนลุกเลยนะครับ มีความเข้มขลังมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอพรหลวงปู่นะครับเอาไปฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับหลวงปู่กัสสปมุนีเนี่ยนะครับผมเคยศึกษาประวัติของท่านนะฮะท่านเป็น อริยสงฆ์นะครับซึ่งมีความเมตตามากๆเลยลูกศิษย์ลูกหามาขออะไรเนี่ยท่านก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเมตตานะฮะและท่านไม่เคยแบ่งชนชั้นวรรณะเลยไม่ว่าจะยากดีมีจนนะฮะ ท่านเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยท่านเคยไปธุดงค์นะฮะไปถึงนู่นภูกระดึงนะครับแล้วก็ด้วยจิต สัมผัสของท่านเนี่ยนะครับมีนางไม้นะครับที่ภูกระดึงเนี่ยดลจิตดลใจบอกว่าให้ท่านเนี่ยมาที่นี่นะครับมาแล้วก็ จะมาพบกับ เจ้าแม่จำปากะนะครับซึ่ง ท่านก็อายุเป็นหมื่นๆปีแหละและดูแลสถานที่นี้อยู่นะครับเจ้าแม่จำปากะเนี่ยท่านก็จะมาแบบให้หลวงปู่ได้สัมผัสถึงจิตนะครับแล้วก็ บอกให้หลวงปู่เนี่ยสร้างวัดที่นี่โดยที่เจ้าแม่จำปากะเองเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านจะช่วยหาปัจจัยในการที่จะสร้างวัดได้นะฮะจนกระทั่งหลวงปู่ก็ได้สร้างวัดแห่งนี้ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของหลวงปู่กัสสปมุนีนะครับเดี๋ยวผมจะขอพรไปฝากเพื่อนๆพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะขึ้นไปบนยอดเขานะฮะ เพื่อไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับแล้วเราก็จะไปดูร้านกาแฟ ที่จุดชมวิวของวัดด้วยนะครับ เป็นทางที่จะอาจจะต้องใช้เกียร์ต่ำสักหน่อยนะฮะเพราะว่า ก็มีคดเคี้ยวบ้างนะฮะเป็นทางขึ้นเขาปกติแหละนะครับ เอาแล้วนะฮะเราไปลุยกันเลยครับผม นี่สองข้างทางนะครับเพื่อนๆดอกไม้สวยเลยแหละนะครับ สวยงามมากครับผม เพื่อนบรรยากาศนะครับอยู่บนเขานะครับ ดอกไม้สวยมากๆเลยเพื่อนๆนะครับแหมต้น มีทั้งสีส้มสีเหลืองสลับกันนะครับ สวยงามมากๆฮะ เพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะเราขึ้นมาบนจุดยอดเขาแล้วนะครับพอดีช่วงนี้ผมมาช่วงเย็นละนะครับก็เลยไม่ต้องนั่งสองแถวขึ้นมาเพราะว่าที่จอดรถพอจะมีแล้วนะฮะข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นพระเจ้าทันใจนะครับแล้วก็ นี่เป็นองค์พญานาคนะครับที่หลวงปู่กัสสปมุนีเนี่ยอัญเชิญมา อยู่ที่นี่นะครับเพื่อมาให้โชคให้ลาภให้พรกับลูกหลานทั้งหลายนะครับ เขาบอกว่าใครที่อยากจะขอพรนะฮะให้สมปรารถนานะครับแบบว่องไวเลยนะทันใจเลยนะครับก็มาขอพรกับหลวงพ่อนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะขอพรไปฝากเพื่อนๆอีกเช่นกันนะฮะโชคดีปีใหม่กันเลยนะครับผม ตอนนี้ตรงข้ามกับพระเจ้าทันใจเนี่ยก็จะเป็น วิหารฟ้าประทานชัยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะตามผมไปครับ จุดนี้นะครับก็มี เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พระประธานนะครับแล้วก็สมเด็จพระอาจารย์โตนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วิหารฟ้าประธานชัยแล้วนะฮะข้างหลังผมนี่ก็จะโอบล้อมไปด้วยป่าโหร่มรื่นสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ มาไหว้พระนะฮะหรือว่ามาเที่ยววัดสวยๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับที่วัดปิปผลิวนารามอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับพาลูกพาหลานพาพ่อแม่มาขอพรกันได้เลยนะครับและใครที่บูชาพญานาคเนี่ยนะครับแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับรับรองว่ามีสตอรี่มากๆครับผม เพื่อนครับบริเวณบนเขานะฮะก็จะมีร้าน coffee นะฮะเป็นร้านกาแฟสด นะครับ อิ่มบุญคาเฟ่นะครับนี่ อยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับ